สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม ETHChannel นะครับ แล้วตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Dark Souls 2 อีกเช่นเคยนะครับ คราวที่แล้วเราได้จัดการกับ Memory of อะไรนะ Oro ผมจะอ่านกันแล้วกัน โอเค วันนี้เราจะมาจัดการกับอีกที่หนึ่งครับ ซึ่งมันอยู่ เป็นประตูดำๆนะครับที่ใหญ่ๆนะฮะ ตรงนี้นั่นเองครับผม นี่ตรงนี้ครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปเราต้องใส่ King Ring นะครับ โอเค อยู่ไหนวะ นี่ครับ โอเค มันก็จะเปิดให้เรา เปิดละ ฟืบ เปิดเร็วๆดิ เร็วๆ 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 โอเคฮะ แล้วเราก็จะมาเจอกับบอนไฟนะครับผม ซึ่งบอนไฟนี้จะเป็นบอนไฟอันสุดท้ายของ Forest of Fallen Giant นะครับผม โอเค แล้วตรงนี้ก็เป็นทางที่ผมหามาตั้งนานอะว่าแบบมันมายังไง ตอนนั้นที่เล่นด่านเนี้ย แบบเห็นทางข้างบนนี้แบบมาไงวะ มันมีของด้วยไง โอเค เดี๋ยว อุ้ย ตอนนี้ดูแปลกๆนะ ขอลงไปเก็บของสักครู่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าต้นไม้นะฮะ โอเค นี้เขียนว่าอะไร Vision of Light เฮ้ย ในนี้มีอะไรด้วยอ่ะ เข้าไงวะ เหมือนจะเข้าไม่ได้นะฮะ ขอสำรวจแถวนี้แป๊บหนึ่ง โอเคก็ เข้าไงวะ แต่เหมือนข้างในก็ไม่มีอะไรนะฮะ สร้างมาไว้เก๋ๆกันนะ โอเค งั้นก็ใช้ Edge Feature กับบอนไฟครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไอ้ต้นนี้กันเลย ต้นนี้มันมีแบบเรืองแสงแปลกๆ โอเคครับ เข้าไปเรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้เป็นทาง ตันนะครับ ผมแอบไปอ่านมาครับ ด่านนี้มันมีบอสนะครับผม นะฮะ มีหมอก มีหมอกก็ต้องมีบอสนะฮะ เป็นของคู่กันครับผม อุ้ย ไฟอะไรพุ่งลงมาครับ จัดการมัน เอ้ย ไฟเลยวะ ใครทำอะไรวะ เฮ้ย อะไรกิ้งอ่ะ โอเค แล้วมีไฟยิงลงมา โอ้โอ้อย่า จะเอาจ่อๆเลย โอ้ย ถึกว่ะ เอ้ย โอ้ย เอ้ย fuck you fuck you ตีดิ ตีดิ ตี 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 ไม่โดนว่ะ ชิบหาย โอ้ เข้ารูตูด เข้า อุ้ย ขออีกที อีกที เค แม่ เฮ้ย ตัวนี้ โอ้ ตีไม่ได้ แล้วไฟมัน โอเคครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอเค เราไปทางนี้ฮะ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เราต้องสำรวจให้ครบครับ ตรงนี้กดอะไรไม่ได้ครับ ตรงนี้มี โอ้ โดนอีกแล้ววะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร แค่ให้ยุดยิงไปไม่มีอะไร โอ้ อู้ อ้าว บอสมา ใจแอนลอด โอ้โห เค แล้วกูต้องมาเจอกับไอ้นี่อีกเนี่ยนะ เค เคเลย เคเลยฮะ เคเลย ยิงไปครับ โอ้ อือหือ ชิบหาย โอ้ย แล้วไฟมันจะมาตอนไหนวะ จะรู้ปะเนี่ย เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว อู้ โอ้ย นะครับผม เราก็โดนเก็บนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะใส่แหวน กันไฟน่าจะโอเคนะฮะ แหวน คิงลิงเปลี่ยนเป็น กันนี่ มันกันไฟได้แต่ไม่รู้จะกันไฟอันนั้นได้ไหมฮะ โอเคเข้าไปเลย ห้องบอลนะครับผม จากความคิดผมนะฮะ ผมคิดว่ามันกันไม่ได้ครับ เพราะว่า โอ้ โดนไปดิ บอสมันก็มีโอกาสโดนไฟฮะ เราก็จะลากมันมาครับ เราจะลากมัน ให้โดน โอ้ กูโดนเลย มันก็ต้องมีโอกาสโดนไฟครับผม เดี๋ยวรอ อู้ มาละ ไอ้ยะ โอเค ยืนตรงไหนถึงปลอดภัยฮะ อู้ มาแล้ว โอ้ อ้าว หินถล่ม ไอ้ยะ มาครับ เก็บโซคืนครับ เราลากมันออกมาครับ ลากมัน หลบได้ หลบได้ โซเกเซอร์ ยิงไป โอ้ย ฟัน มีฟัน โอ้ ไอ้เหี้ย ครับ ตอนนี้ ควันคุ้งครับ อ้าว กูโดนอีกแล้ว ควันคุ้งขโมง เราจะ หลบ อุ๊ย ไอ้เหี้ยโซกู เฮ้ย หิน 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 รอด รอดครับ โอ้ เอาอีกแล้ว ใครยิงอะไรมาวะ ยังจะโดนกูอีกไหม มันมาเป็นจุดนะครับผม ฟันอีกดิ ฟันอีกดิ ฟันอีกก็ยิงใส่เลยอย่างงี้ โอ้ จุกครับ บอกเลยว่าจุก จุกสัสๆครับผม โอ้โห มันไม่ให้หายใจเลย เอ้ย โอ้ โอ้ โดนไฟทีเดียว แทบจุง โอ้ย ตอนนี้ต้อง ขอ ใช้นี่ก่อนนะฮะ เพราะถ้าเกิดเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยฮะ โดนไฟทีเดียวก็ตายแล้วครับผม ไม่ต้องทำมาหากินแล้วฮะ จำเป็นจริงๆครับผม ไม่จำเป็นนี่ไม่ใช้นะฮะ เราวิ่งไปเลยครับ ไม่สู้แล้วครับผม หินมาแล้ว หินมาแล้ว โอ้ย โห บุดบิดทุกที ตอนนี้เราไปหา โอ้ นั่น แสด เอาดิ เอาดิ กูหลบ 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 มึงตีมาอีก ตีมา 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 หลบ หลบ โอ้ กดผิด ชิบหาย มา มา ตีมา ตีมา ตี ตี ไอ้ยา ยา ก็ยิง ยิงไป ทีหนึ่ง จัดว่าจุงแดก จุงแดก จุงแดก ยิงไปอีกทีครับผม แม่ จะเข้ามา ฟันเหรอ ฟันก็หลบ หลบ แล้วก็ยิงกลับ ยิงกลับ ฟันอีกแล้วครับ ฟันอีกแล้ว ไม่เกรงใจกันเลย ไม่เกรงใจกันเลย มาดิ จะทำอะไรครับ ผมหลบได้ หลบได้ ยิงไป2ที เรียบร้อยครับ ต้องมายืนข้างบนนี้นะครับผม ใครที่ฆ่ามันไม่ได้ครับ อาจจะมีแค่ผมคนเดียวที่โง่ไปยืนตรงให้ไฟมันยิงนะฮะ แม่ ตรงนี้มีของครับผม อู้ ยังจะตามรังควานนะฮะ เก็บโซแป๊บ สักนิดนึงก็เก็บ เฮ้ย แม่งได้ต้อง 80,000 อะ ได้โซง 80,000 อะ ค่ายบอสเนี่ย เช็ดแค่ นะฮะ ตรงนี้ เหมือนจะทำอะไรไม่ได้หรอก โอเค เก็บ ไอ้นี่เปิดไม่ได้ใช่ ทางข้างล่างมีอะไรครับ โอเค งั้นเราก็กลับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ สำหรับตรงนี้ อ้าว ชิบหาย ไอ้นี่แม่งโผล่มาจากไหนวะ อย่า อยู่ๆก็โผล่มา แลกกันไป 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 นะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับโซนนี้นะฮะ คิดว่าไม่น่าจะมีของอะไรแล้วนะฮะผม โอเค ประตูมันปิดกรรมจะขังกูเหรอ โอเคครับ ก็ขอกลับเมืองแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะอัพเป็น ไอ้นี่ดีไหม stamina แต่ทำไมมันขึ้นน้อยจังครับ หรือจะอัพเป็นเลือดดีฮะ ตอนนี้ใช้เงินทีละ32,000นะฮะ อินผมก็ คิดว่าเท่านี้น่าจะโอเคมั้ง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่อินเท่านี้มันก็ แรงแล้วก็ ไปใช้ step เอานะครับผมเหยียดแค่ใช้ step นะฮะ ก็เดี๋ยว อัพอะไรดีวะ ผมอัพอันนี้แล้วกัน โอเค อัพเลือดสักหน่อย โอเคครับ วันนี้เราก็จัดการกับ memory ทั้ง 3 ต้นเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยว มันยังมีอีกที่นึงครับ ที่มันเป็นประตูนะฮะ ไอประตูที่ต้องใช้คิงลิงนะครับ มันมี 3 ประตู ตอนนี้ เราเปิดไปแล้ว 2 ประตู อีกประตูนึงมันอยู่ที่ปราสาทนะครับผม ปราสาท แดงกิลิกมั้ง นะฮะ ก็เดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปที่ประตูนั้นกันครับ ก็น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแหละ โอเค วันนี้เราก็จัดการกับ memory ไปครบแล้ว 3 อัน ผมคิดว่าน่าจะครบนะ ครบมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจอะนะฮะ ก็ ดูคนตายทั้งหมด กี่หลักวะ 114 ล้านนะครับผม เป็น100 ล้านนะฮะ ไม่ใช่เล่นๆ อันนี้ตัวนี้ผมให้เสื้อมันเองครับผม สวยเด้ โอเค วันนี้เราพามาชมวิวนะครับผม เป็นวิวที่สวยงามนะฮะ งั้นก็มา จบกันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม ก็ใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดชอบมากๆเนี่ย แชร์ให้เพื่อนดูด้วยครับ และให้เพื่อนบอกต่อๆนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม